นะครับผมก็สามารถสำรองจองที่นั่งกันก่อนได้นะครับวันนี้มีอู๊ดเนช้างนะครับผมให้บริการกันอยู่นะครับ ขอบคุณทีมงานเจ๊ไก่บ้านโป่งนะครับผมผู้ติดต่อประสานงานนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับผมคาราวานสินค้านะฮะเจ๊ไก่บ้านโป่งนะครับผมที่เอ็นดูพวกเราโดยตลอดนะครับขอบคุณทีมงานด้วยนะฮะ ขอบคุณเราไปแล้วครับด้วยที่ทานด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ขออนุญาตน้อมนำรำถวายมือถวายครูบาอาจารย์สองรอบสองจังหวะจังหวะแรกในจังหวะตะลุงในผลงานเพลงหน้าไม่ทันสมัยครับ หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานก็ใส่บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่เชื่อใจแจ่มจันทร์ ถึงฟ้าฟัน ไม่ทันให้เข้ามาขอ น้องแม่ก็ดีพี่ไปให้เขาเชือดคออยากควงผู้ชายหล่อๆที่มานอสอกระซอเลยนี่ เพราะหน้าพี่เท่าไม่ทันสมัย เมื่อซื้อชั้นในที่ใส่มาตั้ง100 ปีเพราะแฟนก็ไม่หอมมันไม่เชิญใจนะสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นละสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัยหยุดทีละผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่าหน้า ไม่ทันสมัย หน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย มือซื้อชั้นในที่ใส่มาตั้ง100 ปี เพราะแฟนทำไมหอมไม่เชิญใจนะสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นละสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัยหยุดทีละผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่า ไม่ทันสมัย รอบที่สองในจังหวะสามชาติในผลงานเพลงคอยน้อง12 เดือนครับ
ริซิเช ครูบาอาจารย์รอบที่สองแล้วกันเด้อ ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราที่คอยฟังตามไม่กลับมาบ้านเรากุมภา หน้าหนาวไม่เคยได้ข่ วคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้ คนดีจะกลับเดือน มี นา นั่งกอดเข่าคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาระคอยหาแจ่มจันทร์ จวโจรถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษาหัวใจ พี่ยังห่วงคอยจะละลวงพฤษภา ทิ้งให้หนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนา พอผ่านเลยไป อยากเดือนแปดฝนคอยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไป ทำบุญวันเข้าพรรษา น้องคง ลืมสิ้นลืมไอดินกินนา ไปลองอยู่เมืองฟ้าสิงหาถึงกันยา ไม่มี อารมณ์ สิ้นเดือนเก้าพอเดือนตุลายังพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มีแต่น้องพี่มารวมลอยกระทงเพียง รักมันจนทันว่าบาน้ำลง แต่น้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืนบ้าน เรา
ขอบพระคุณครับผ่านกันไป2รอบเพื่อการถวายครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางกันไปนะครับคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายครับ งานวัวเทียมเกวียนนะครับ108 ปีบ้านลาดกันนะครับก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับในปีนี้ท่านประธานเปิดงานคือท่านพระกพัฒน์สมพัฒนยุทธท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นประธานในการจัดงานเปิดงานกันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่าน ใน กรท่านปีชานะครับ อนันต์นะครับวรนาถนะครับนายอำเภอบ้านลาดและก็พร้อมกับท่านนายกนะครับท่านชัยยะอังกินันท์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณยุวรรัตน์อังกินันท์สสกระแตสสเพชรบุรีเขต1แล้วก็สสอภิชาติแก้วโกศลนะครับของต้อยนะครับสสบ้านลาดเราเขต3บ้านลาดกันนะครับ ก็ขอบคุณทาง ท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ท่านผู้บริหารทั้งฝ่ายปกครองและก็ฝ่ายบริหารของอำเภอบ้านลาดนะครับ18 ตำบล1เทศบาลนะครับผู้ร่วมจัดงานวัวเทียมเกวียนประจำปีขึ้นมานะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมสถานที่ของตำบลหนองกระปลูกกันตรงนี้กันนะครับขอบคุณรางวัลสินค้านะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกๆร้านที่ตั้งมาตั้งร้านให้พวกเราจับจ่ายซื้อสินค้ากันนะครับแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายรำวงทั้ง5คืนเลยกันทั้งโดยเจ๊ไก่เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด5คืนกันเลยพวกเรารำฟรีๆกันไม่ต้องเสียสตางค์กันนะครับก็ต้องขอบคุณเจ๊ไก่ไว้เป็นอย่างสูงเลยนะครับก็ไม่เคยเจ๊ไก่เองก็ไม่เคยลืมพวกเรานะครับมีงานตรงนี้ก็ต้องเรียกพวกเราสหสวรรค์มาตลอดกันเลยนะครับครับวันนี้ไม่เสียเวลากันวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้านนู้นก็วันนี้มีการทานเลี้ยงมีศิลปินมาด้านบนนู้นเลยนะครับพวกเราก็ตอนนี้ก็เป็น เพชรบุรีบ้านเราก็ต้องรำวงนะครับก็เรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปของเพชรบุรีเลยตอนนี้ไม่มีที่ไหนก็ต้องรำวงเพชรบุรีตามจังหวัดต่างๆเดี๋ยวจะมีงานใหญ่อีกหนึ่งงานครับ20 ธันวาคมนะครับงานนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับรำวงทั้งหมดเพชรบุรีจะรวมมาอยู่ณสถานที่แห่งเดียวกันเลยในวันที่ 20 ธันวาคมนะครับดนตรีทั้งหมด4คณะด้วยกันนะครับแล้วก็นางรำทั้งหมดประมาณ30 กว่าคณะจะอยู่บนเวทีรวมกันหมดเลยนะครับ 20 ธันวาคมนะครับเจอกันแน่นอนปีนี้มหกรรมรำวงเพชรบุรีกันนะครับวันนี้ไม่เสียเวลาครับสนุกสนานกันต่อในจังหวะรำวงเชิญครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋ากราบเรียนเชิญทุกท่านทุกทีมงานด้วยแล้วกันนะครับผม
ลุกขึ้นมาโยกรำด้านบนเวทีได้เลยแล้วกันนะครับผมนะพวกเราสองหัสวรรค์ช่วงนี้ เต้นเสียรำฟรีตลอดค่ำคืนแล้วกันเด้ออาชาชา
ต้องมายืนตรงมารำวงแล้วกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน คืนเต็มดวงสว่างดาราเป็นร้อยพันสวยงามเจิดชา ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเจิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี อันนี้จ้า จะเอาเอวบางยิ้มของนางจะสวยกระไรใจขาดบาดใจมองทีไรหลงรักทันที
แก่งกระจานยิ้มหวานชื่นใจทุกทีร้อยวันพันปีก็จะมีอย่างนี้เรื่อยไปตลาดตากลมเขานิยมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เห็นแล้วเพลินใจสุขหรือไทยจังเลย
ตั้งแต่ยืนตรง
มารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เธอเป็นดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเจิดชาดาวตะวันเมืองเพชรบุรีสวยงามเจิดชาดาวตะวันเมืองเพชรบุรี ถ้าอยากรำไป ส่งยิ้มไปฉันสวยแจ่ม
เอานางบ้านแหลมก็สวยฉันเล่มเหมือนกัน
ขนมหม้อแกงหน้าแดงทั้งหวานมัน
ตาตะนอนบ้านฉันเอาแข่งหัวล้านก็มีตาตะนอนบ้านฉันเอาแข่งหัวล้านก็มีเมืองคนใจเด็ดแรงดังเพชรชั้นดี
รำวงคืนนี้เพชรบุรีสุขใจ
ตั้งแต่ยืนตรงมารำวงและคณะน้องพี่
รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เธอเป็นดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเจิดชาดาวตะวันเมืองเพชรบุรีสวยงามเจิดชาดาวตะวันเมืองเพชรบุรี น้องอย่ามองว่าไม่เป็นสองรองใคร
สวยใส่เมืองเพชรก็ใจมากมี
คำหวานบ้านเราฟังแล้วก็เข้าใจดี
จะฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ
ฟังกี่ที
เมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ
แม่จีบว่ายังไงล่ะแม่จีบ
เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม งามไหมเจ้าวันนี้นางรำเรา
งามทุกคนเลยเต้นก็สวยยิ้มก็เก่ง
ตั้งแต่ยืนตรง
มารำวงนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เป็นเมืองสง่าดาราเป็นร้ อยพันสวยงามเจิดชัดเราสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเจิดชัดเราสวรรค์เมืองเพชรบุรีต้นตาลยืนตรงน้องมารำวงและกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เป็นเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเจิดชัดเราสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเจิดชัดเราสวรรค์เมืองเพชรบุรี พ่อจ๋าแม่จ๋าอยากสนุกกับเชิญทุกท่านทุกทีมงานด้วยนะจ๊ะ
ระวงเดินทางต่อเนื่องกันไปแล้วกันจ้า
หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีแล้วจะมีเมียแล้วหล่อจังฉันยังอยากแซวถ้ามีเมียแล้วก็หึงก็หึงคนอะไรน่าดึงให้ควงให้คู่ไม่เคยไม่เคยตาไม่ดีไม่คุ้มและไม่สุขอยู่เลยทำไมเพิ่งเจอมาแม่ฉันคงห่วงใครผิวพรรณออกไทยถูกใจฉันนักเออเสียดายทำไมเพิ่งเจอน่าจะเจอเธอก็บ้านก็ดีนะ ลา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  หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีแล้วจะมีเมียแล้วถูกใจยังไงต้องแซวถ้ามีเมียแล้วแล้วเอายาเอายาแต่คือก็เธอสิบคำแล้วมีไม่ยังอยู่กับภรรยาใจไม่ใช่ลูกจันและมีสิทธิ์จะฟันมันธรรมดาของดีถึงเป็นดาบเนแม่มีดังโดนแต่ดีวิราคาของใครไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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  หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีแล้วถ้ามีเมียแล้วถูกใจยังไงต้องแซวถ้ามีเมียแล้วเอายาเอายา อย่าเคืองก็ทนสิบคำแล้วพี่ไม่ยอมลูกคนภรรยา ใจไม่ใช่ลูกจันและไม่สิจะฟันมันธรรมดา ของดีถึงเป็นกาเกณฑ์ไม่มีดังตัวดีมีราคา ของใครไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดไปวัวลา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 
ตอนนี้ไปแล้วกันนะครับผมสลับสับเปลี่ยนจังหวะกันไปเข้าสู่พัทว่าสนุกงานเพลงแล้วกันนะครับผมเชิญจ้า
ยังลมโชยมาพาใจห่วงนา คิดถึงรักเราก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนอยู่เคียงกันรู้สึกใจฝันชิดชายชวนหากกระสุนรำรวนเอาลมคำควรรักไกลกัน คำพูดรำพันฉันยังคงจำรักรักรักไรปากคำมาจำนั้น แต่ก็กลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนแปรผันให้มันคอยนอนยังละเมอ วอนลมจ้าพากูรักของข้าคืนจำทนฝืนสนอนสื่อนอนสวง ลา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 อยู่แห่งไหนหรือคู่ใจคนเก่า ลมยังครางครวนพาใจหวนไป หนาวหนาวหนาวเราวันนั้นฉันเคียงนอนอกพี่ฟังอารมณ์คือสุขที่สมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ ในเฝ้าลมคอย วอนลมจ้าพาผู้รักของข้าคืนจำทนฝืนฉันนอนสื่อนอนสวง ลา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 อยู่แห่งไหนหรือเรื่องคู่ใจคนเก่า ลมยังครางครวญพาจะปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่ปองพันลมคิดสุขคิดสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนตอนก่อนนอนเพียงเดียวดายจงเอ็นดูใจ ไรเฝ้าลงคอย
ต่อเนื่องไปแล้วกันนะจ๊ะสามชากันบ้างช่วงนี้โยกย้ายสายเอวบิดเอวกันหน่อยแล้ว โยกไปหนุ่มโสดสาวโสดจ๋า มา ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่นานเท่าไร จะของโสดความสาวให้เหงาใจไม่ค่อยใครเรานะ บาดเดียวก็แก้เกินการ เมื่ออยากขึ้นคานเธอท่า ใครจะมาเมียนมองและไม้ตาในวัยชราอย่างยา มาแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดียวตายไปโยกพบาลท่านไม่สงสารก็คือตอนเลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ อารูปร่างของพี่นะก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานด้วยกันจ้า จ้า